เปิดเบรกนะคะ พี่ยง ยิ่งยง ยอดบัวตูม
พี่เอ บุญรอบ ชื่อจริงเขานะทุกคนเงียบนี่นี่นี่ชื่อจริงเขานะชื่อบุญรอบ เออ จริงๆเขาชื่อบุญรอบจริงๆ
นายบุญรอด
ชื่อกลางชื่อกลางมีชื่อกลางด้วยนายนายบุญรอดเวตาล เวตาลอ่ะ
นู่นไม่รู้นู่นไม่รู้ อันนั้นไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ น้องกันณภัทรอินใจเอื้อ และน้องเน็ตการดาวิทยานุภาพยืนยงครับ อีกแล้วฮะศิลปินดวงใจผมมา พ่อคุณเอ้ยหล่อหน้าตาดีร้องเพลงเพราะคิดดูคนแบบนี้เดินนี่แฟนคลับเยอะขนาดนี้เมื่อกี้
แล้ว ครับผม
เดินเข้ามาต้องแอบสงสัยว่าโอ้โหกันเกิดมามีบุญมากแค่หูยังหล่อคิดดู เห็นหูกันกรี๊ด ขนาดนั้นจริง
มีจ้างมาครับ
จริงจ้างมาเหรอฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ ตั้งแต่ปากซอยมาเลย
ทำไมพี่
โดนกันมาบอกเราจะมาดูกันเราจะมาดูกันพอไปไปไปพี่ก็ไปดูกัน
กันนภัทรเหรอฮะ
ไม่มามากันเองอะมา
เก่งนะสิ
เออ
เก่งนะเพลงไงสิ
ที่มาที่ไปของกันเนี่ยนะพี่เนี่ยรู้ดีที่สุด
ครับ ว่ายังไงครับ
เพราะก่อนที่น้องจะมายืนอยู่ตรงนี้เราเนี่ยรู้ลึกตื้นลึกหนาบางแล้วทุกซอกทุกมุมของชีวิตเลย
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้น
เฮ้ยพูดพูดอย่างนี้เดี๋ยวไอ้เตี้ยหึงนะเนี่ย
น้องประกวดเดอะสตาร์หก
พี่ก็รู้
วันนั้นไปเป็นกูรูในตอนที่น้องร้องเพลง
เป็นคอมเมนต์ด้วย
เป็นคอมเมนต์ด้วยไปแล้วเราเห็นเด็กนี้แบบว่าไม่ใช่ว่าจะร้องเพลงป๊อปฮิตให้คนวัยรุ่นได้กรี๊ดกันอย่างนี้นะ
วันนั้นจำได้ไหม
ร้องลูกทุ่งนะ
คุณผู้ชมว่าต้องบอกว่าน้องกันเดอะสตาร์เป็นเดอะสตาร์หกนะได้เรียกผ่านเวทีประกวดนะนักสู้ชีวิตกันไป น้องกันนะฮะก็
ร้องเอาร้องคนด้วย
ตอนนั้นตอนแรกไม่ได้ร้องสตริงไม่ได้ร้องป๊อปไม่ได้ร้องร็อกอะไร
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเด็กๆผมเติบโตมากับเพลงลูกทุ่งครับ
น้องกันร้องอะไร
นี่ไงไม่ได้จะขึ้นซะหน่อยที่ร้องมานะ
แล้วก็วันที่วันที่เอ่อพี่นายไปเนี่ยก็คือก็คือว่าเป็นรอบเพลงลูกทุ่งพอดีครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยได้ฟังเพลงลูกทุ่ง
เนี่ยรักเลยอ่ะ
ครับ มารายการนี่ผมต้องบอกให้น้องกันนะครับมาถูกทางแล้วเพราะว่าในรายการพี่เนี่ยมีลุงอยู่คนหนึ่งเขาอินกับลูกทุ่งมาก
คือ
รักทำไมรักทำไม
แล้วจะออกไปพอบอกว่าลุงจะโชว์ทำไม
นี่พี่เอก ลูกทุ่งต้องโชว์หน่อยไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ต้องโชว์
โชว์หน่อยไหม
อยากฟังอยากฟัง
นี่ นอกเหนือจากเพลงลูกทุ่งนี่คนที่ร้องเพลงลูกทุ่งมาแล้วเนี่ย
ครับ
สามารถกลับมาร้องเพลงอะไรก็ได้นะเอาจริงๆแล้วน้องกันเนี่ยเขาร้องเพลงไทยเดิมได้เพราะมาก
ได้
ใช่กันวันนั้นนะที่กันร้องเพลงอะไร
เอ่อเพลงหัวใจเพชร
ลองดูไหมพี่ ลองดูไหม
เดี๋ยวให้เขาร้องไทยเดิมสิมันยากกว่า ร้องไทยเดิมน่ะเอาแบบแบบพี่ตีชิง
แล้วพี่ เยอะแยะ พี่ชิงทำไม
ต้อง
ไม่ไม่มันต้องมีชิง
เออ
ทะลึ่ง
เออจะพูดอะไรให้เกียรตินางเอกผมด้วยนะครับ
นี่ นี่ คนกำลังจะบวชเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อย
ต้อง
อ่ะ
ระวังต้องระวังมากคนจะบวชเนี่ย
เนี่ยให้น้องกันคือ นี่ต้องบอกว่าให้เด็กๆวัยรุ่นยุคใหม่ๆได้ดูว่าบางครั้งแล้วเราจะไปดูถูกความเป็นพื้นบ้านแล้วเราจะไปดูถูกความเป็นไทยเดิม
ครับ
ความเป็นไทยเดิมนั้นแหละสร้างให้กันนภัทรมาโด่งดังจะต้องทุกวันนี้
เออถูกต้องถูกต้อง
ลองดูเลยครับสักนิดหนึ่ง
เชิญเลยครับ
ปูมาใหญ่มากเลยครับ บรรยายความตั้งใจ เออ เสด็จเนยาดเน เออ
โอ้โห ไม่ได้หมายความว่าคนที่ร้องเพลงไทยเดิมแล้วคนที่ดูแลวัฒนธรรมนั้นจะเป็นคนเขลาหรือเป็นคนโง่แต่ประการใด
ไม่ใช่ไม่ใช่
บางคนเข้าใจอย่างนั้น
ใหญ่
เขา เอาไม่จริงอย่างนั้นเพราะงั้นเนี่ยวันนี้น้องกันทำให้ทุกคนได้ดูแล้วว่าคนที่เรียนความเป็นพื้นบ้านมาจริงๆเนี่ยเราเอามาใช้อะไรก็ได้เยอะสุดยอดสุดยอด
อ่าอ่าอ่าแล้วไง
ขอบคุณครับนอกจากไทยเดิมแล้วนะน้องซี
เราบอกว่าเป็นเป็นความเป็นความภาคภูมิใจถูกไหมฮะพี่พี่ยงอย่างที่พี่เอกบอกว่าคนเราไม่ว่าณตอนนี้จะมี
นอกจาก
K-ป๊อป หรือว่า T-ป๊อป หรือว่าอะไรก็ตามถึงแม้วันนี้นะน้องกันอาจจะร้องเพลงเป็นเอ่อเป็นป๊อปเป็นเป็นสมัยไหนไปแล้วนะฮะแต่แน่นอนยังยังคงความเป็นลูกทุ่งยังคงความเป็นไทยเดิมอยู่นะฮะ
อ่าป๊อปอ่า และทำได้ดีซะด้วย
หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเขาเรียกว่าโอ้ยดูบ้านนอก แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าความเป็นบ้านนอกนั้นต้องบอกว่าลูกทุ่งนั้นก็คือคุณก็กำลังว่ากับพูดของคุณพ่อคุณแม่และปู่ย่าตายาย
ถูก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ของคุณนั่นเองนะครับ
พี่เคยพูดอยู่เสมอว่าคำว่าบ้านนอกนะอย่ามาใช้ดูถูกคน
ครับ ครับ
แต่คำว่าบ้านนอกอ่ะให้ใช้เป็นแผนที่ในการบอกที่อยู่ตำแหน่งเฉยๆของประเทศเฉย
ใช่ นั่นไงแผนที่บ้านนอกอยู่
ใช่
ๆอ่า
ขอลูกทุ่งสักเพลงหนึ่งดีกว่า
ขอลูกทุ่ง อ่า
แม่ดอกสายหยุดบานช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
ฐานะที่เป็นลุง กันครับการจำรูปแบบของนักร้องในยุคครูยุคครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
แต่น้องกันต้องเลือก อย่าไปจำในบางสิ่งบางอย่างที่มันไร้สาระ กันหล่อกันยืนเฉยๆกันก็หล่อจะตาย มาใส่
เอามาจากศิลปินไอดอลมากๆเลย
ทำถูกต้องที่สุดแล้ว ไม่ใช่ว่าจะมายืนแบบว่าไม่ดอกสโน คือมันไม่ไม่ใช่อ่ะ อันนั้นท่าเอกชัยแล้วล่ะ
แล้วนะ จริงๆแล้วนักร้องคนนี้ตอนแรกเนี่ยเขาพยายามเอาเวลาถ่ายมิวสิกเขาเอามัดมือไว้นะไม่งั้นว่ามันไม่มัดมันก็ขึ้นมา พอวัดมัดมืออีกชุดหนึ่งปุ๊บหนุ่มสุรินทร์มัดมือเสร็จปุ๊บแต่มึงมามัดดูมันยังดิ้นเลยนี่
ก็บอกว่าเป็นเป็นความสามารถของน้องกันเลยจริงๆนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคอนเสิร์ตของน้องกันไปเพิ่งเพิ่งผ่านไปเป็นไงกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับน้องกันครับ
ครับผม
ครับผมดีมากๆครับกับเอ่อใหญ่ดีใจคอนเสิร์ตแล้วก็ผ่านมาภาคแล้วนะครับผมก็ดีใจที่เอ่อได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครั้งแรกนะครับผมก็เอ่อดีใจที่แฟนๆทุกคนเนี่ยให้การตอบรับ
ครับ ครับ ครับแล้วหวังว่าเดี๋ยวจะได้ดูคอนเสิร์ตน้องกันอีกนะฮะแต่ณตอนนี้
ตอนนี้มีละครเวทีด้วย
อ่าณตอนนี้นะฮะก็เรียกว่ามีผลงานชิ้นล่าสุดของน้องกันคืออะไร
อ่า
อ่า
ครับ
ครับขอเชิญนางเอกพูดดีกว่าครับ
อ่า
สาระผมไม่ค่อยถนัดครับ
คุณผู้ชมครับนางเอกของเราเนี่ยนะตอนนี้ก็ไม่ได้หลับนะฮะก็ยังอยู่ น้องเนทครับเป็นใครอะไรยังไงครับบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงครับมายังไงที่มาที่ไปมาร่วมงานกับพี่กันในละครเวทีเรื่องมิสไซงอนได้ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยร่วมงานกับกันนะคะเรื่องสี่แผ่นดิน
ครับ
Musical
เรียกว่าเคยเล่นละครเวทีมาด้วยกันมาแล้วละครเวทีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองหรือสามครับ
อ่าสี่แผ่นดินเรื่องที่สองค่ะมิสไซงอนเรื่องที่สาม
อ๋อเรื่อง อ๋อโอเคของผมเองไม่เป็นไร
ขออภัยด้วยนะคะ
นั่นไง นั่นไง
ซีกำลังจะบวชนะน้อง
ครับพี่
ให้เขาได้ทำอะไรก่อนสักนิดนึง
คือผมหน้าที่หน้าที่พิธีกรผมเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็คุยกับน้องเนสเนี่ย
เออใช่ใช่ได้ระบาย
สายตามันบอกนะ
ไม่แต่ว่า เป็นอย่างนี้เลยครับ
อ่า
เออ
น้องกันอยากจะให้พี่ ยังไงซิ
เอาแล้ว
อ่าเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องมิสไซงอนเป็นเรื่องที่สามมาร่วมงานกันได้ยังไงครับ
ใช่ ก็จากการออดิชั่นจากพี่บอยอะค่ะใช่
ครับ
บอยเรียกมาออดิชั่น
เรียกได้ว่านะฮะละครเวที The Musical นะเรียกว่าละครเวที The Musical ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะ
ออดิชั่นกับออเดิร์ฟน้องเน็ตเนาะ
ไม่มีคำว่า Musical ใช่ไหม
เริ่ม ร้อนๆเป็นอย่าง
เออละครเวทีดีกว่า
โอเคขออีกทีนะห้า
พร้อมจะห้าสี่สามสอง
เรียกว่าละครเวทีมิสไซงอนนี้ถือว่าเป็น production นะระดับโลกเลยทีเดียวนะครับจากผู้กำกับนะชื่อว่าคาเมรอนแม็กอินทอชนะครับซึ่งเป็นผู้เลือกนักแสดงทั้งสองท่านเองเลยนะฮะอย่างน้องกันรับบทเป็นคริสนะฮะส่วนน้องเนทนะครับรับบทเป็น
ใช่ครับ
คิมค่ะ
อ่าเป็นคิมนะฮะก็เป็นยังไงครับได้ร่วมงานแล้วเป็นยังไงบ้างความยากง่ายความรู้สึกที่ครั้งนี้ได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว
โหยากค่ะกดดันแล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากๆก็ทำการบ้านหนักกันพอสมควรค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ซ้อมมากี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้เล่นแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่เออขอโทษนะ ผมเพี้ยนเองเออผ่านการซ้อมมาทั้งหมดกี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือน
โอ
ใช่
้
ตั้งแต่เดือนพฤษภา
คือต้องซ้อมกันอย่างจริงๆจังๆซ้อมกันหนักมาก
เพราะว่าเพลงเพลงยากมากครับเป็นเพลงที่เราเราจะร้องจากคีย์
ครับ
original ของฝรั่งเลยครับ
ครับ
ไม่มีการลดคีย์เลย
อ๋อ
แปลว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนเลย
ต้องครับ
เราต้องปรับตัวเราให้เข้ากับคีย์
เพราะบะ
แต่ว่ามีการแปลภาษาไทยนะครับแปลจากภาษาไทย
ไม่เราเข้าใจแต่คีย์เนี่ยตั้งเป็นตัวเลย
อ่าตั้งตั้ง
ยากมากอะสิ
ครับพี่
ถ้าฟังอย่างนี้แล้ว
การเก่ากำเริบใช่ไหมเออ
ใช่ หัวใจขึ้น
ไม่แต่ว่าไปดูแล้วจะไม่ครับต้อง
เออ
แต่หัวใจโตมากเธอ
ไปดูแล้ว
รอบแรก
รอบแรกเล่นไปวันที่เอ่อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาครับ
ครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเพิ่มรอบด้วย
ใช่ครับ
สำหรับน้องกันล่ะครับเป็นยังไงครับความกดดันถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่
ที่สองครับ
ที่สองแล้วแต่ว่าเหมือนความกดดันจะเพิ่มมากขึ้นมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บ้าง
ต้องครับ ใช่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสร่วมงานนะครับกับกับพี่หลายๆคนรวมถึงได้ได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ผมก็เลยตั้งใจมากๆเต็มที่กับกับมิสไซงอนครับคือทุกวันที่ไปลงละครหรือว่าไปซ้อมเนี่ยคือจะจะแบบทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเต็มที่กับละครเวทีมิสไซงอน
ครับ ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าทั้งสองศิลปินทั้งสองท่านนี้เนี่ยใช้ความสามารถและความทุ่มเทเพื่อที่จะ ได้ ได้แสดงงานศิลปะผ่านตัวละครทั้งสองตัวนี้และมอบความสวยให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องร่วมกันติดตามนะฮะซื้อบัตรได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับ
ครับตอนนี้เพิ่มรอบแล้วครับผมก็เพิ่มถึงวันที่ สิบแปด นะครับพฤศจิกายนนี้ครับก็สามารถซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
เอาละครับอย่าลืมติดตามนะครับมิกซ์ไซงอนขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ว่าด้วยฐานะที่น้องกันได้ผ่านเวทีประกวด
พร้อมค่ะเข้าของคุณแขกจ้าห้าสี่สามสอง ห้าสี่สาม
ช่วงก่อนที่จะมาเอ่อมาไป ไปชมส่วนหนึ่งของการแสดง
เอาเลย
โอเคพร้อมกันที่เดิมจ้าห้าสี่สามสอง
และวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเน็ตและน้องกันเดอะสตาร์มากครับขอบคุณมากครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัลหนึ่งหมื่นหนึ่ง ช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าเรา อะไรของกูเนี่ย
ค่ะสู้
อ่าโอ้ขอบคุณมากครับ
เข้าได้เลยป่ะ
อ่ะเดี๋ยวที่เดิมของคุณใส่ค่ะ
เหรอ
จ้า
กดดันแล้วอะ
ก่อนจะพักก่อนจะ
พี่พร้อมบอกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ก่อนจะพัก
เดี๋ยวไม่อยาก
ก่อนจะพัก
อ่ะพร้อมจ้าที่เดิม
ตื่นเต้นนะ แอะยืน
ห้าสี่สามสอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเนทและน้องกันมากๆเลยครับขอบคุณ แล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปแต่ก่อนที่เราจะตัดสินกันนะครับช่วงนี้เราจะปิดเบรกไปพร้อมกับโชว์พิเศษจากน้องกันและน้องเน็ตเป็นฉากฉากหนึ่งในละครเวทีเรื่องมิสไซงอนครับเชิญชมครับ
ค่ะ ผ่านค่ะ ค่ะ